สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ
ที่ลานหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการนะครับนายอัครวัฒน์อัศวเหม รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานมอบรางวัลให้กับร้านอาหารทะเลที่เข้าร่วมการแข่งขันในงานเทศกาลอาหารทะเลและดนตรีประจำปี 2555 ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับและจังหวัดสมุทรปราการได้ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดสมุทรปราการ และสนับสนุนผู้ประกอบการธุรกิจร้านอาหารทะเลของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งของโครงการที่จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งด้านการท่องเที่ยว ด้านการพัฒนาความสามารถทางเศรษฐกิจ ตลอดจนประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวนะครับ เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวภายในจังหวัดสมุทรปราการมากยิ่งขึ้น รวมถึงการสร้างรายได้ และกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวมของจังหวัดสมุทรปราการ ส่วนด้านบรรยากาศบนเวทีนะครับ ได้มีการแสดงเต้นบีบอยจากนักเรียน และการแสดงคอนเสิร์ตนะครับศิลปินค่ายดังอาทิโฟร์โมสบอยสเก๊าท์ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมงานเป็นอย่างมากสำหรับแชมป์นะครับคือร้านแห่งเจ้าทะเล ได้รับรางวัลที่ 1 เงินสด 10,000 บาทนะครับ และถ้วยรางวัลไปครองครับ
4ท่านด้วยกันนะครับจากตัวแทน4ร้านค้า
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ